I'm living life in good town, living life in good town ฉันก็ว่ามันบ้าดี living life in good town, living life in good town, living life in good town ฉัน
ประกาศ And the boy and the girl, welcome to Good Town.
ก็
Welcome to เมือง Good Town City เมืองที่ดีและมีแต่รอยยิ้มบ่ต้องห่วงครับมาเมืองนี้ ได้ทั้งสู้ ได้ทั้งปี้ ตีกันให้สุด และหยุดที่คำว่า Good Town Good Town.
เชี่ย มีเสียงด้วยอ่ะ โคตรเฟี้ยว ได้ยินไหมครับคือเมื่อกี้ผมเงียบให้เลยนะคือแบบ คือดีจัดๆอ่ะ ครับมาตั้งชื่อก่อนเลย วันเดือนปีเกิด มาถึงนะครับผมก็เริ่มจากการที่แต่งตัวก่อนเลยครับตาม step ของการเล่น FiveM อยู่แล้วครับหลักๆเรามาถึงเราก็ต้องแต่งตัวก่อนนะครับซึ่งผมจะแต่งตัวคล้ายๆแบบเดิมที่สุดนะครับเราจะได้จำกันได้เนาะให้แบบมันแบบชินๆกันไปอ่ะแบบเราแต่งแบบเดิมๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรดีบ้างและน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เอาขาโดนล็อก เรียบร้อยนะครับมาถึงแล้ว Scoot Town นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ Good Town นะครับผม วันนี้คืออะไรอ่ะ ตู้ขายของเหรอ เฮ้ยอย่างหรูอ่ะ ดูดิ มาดูก่อนนะครับว่าของเขาแจกอะไรมาบ้างกล่องซ่อม10นะครับ ID card กาชา New Player บัตร reskin นะครับแพ็ครถโอเค กาชา New Player นะครับเราต้องเปิดอันนี้ เชิบสิ่งที่เราจะได้นะครับเป็นผ้าพันแผลนะครับบัตร reskin เพิ่มอีก1ใบฟุตเป็นของติดตัวทั่วไปนะครับก็มีมูลค่ามากเอาไปทำอะไรไม่รู้นะครับแพ็ครถน่าจะเป็นรถฟาร์มหน้านี้ AD ก็กุญแจตู้เซฟ7วันนะครับแสดงว่าเราต้องขึ้นเซฟเองนะครับกุญแจเซฟไม่ถาวร บัตรทำงานนะครับแสดงว่าเราไม่ต้องซื้อ พิซซ่าน่าจะไว้กินนะครับแล้วเงิน 15,000 ตัวเริ่มต้นนะครับ มาอันนี้ ผมจำชื่อรถได้อันนี้น่าจะเป็น R32 แสดงว่าเอาไว้ใช้ทำงานลงดันดำอะไรประมาณนี้ปะ อาจจะใช่บัตร reskin มี2อันนะครับ โอเค ต้องเปิดรถปะเราต้องเปิดรถฟาร์มปะถ้างั้นอะ ถ้าสมมติเรายังไม่เปิดเงี้ยเขามีรถให้ปะ ไหนดูสิ ก็คือยังไม่มีนะก็คือต้องเปิด 100% นะครับโอเคเปิดเลย อันนี้มันคือมันได้กี่วันอะ แพ็ครถ อันนี้คือรถมันกี่วันครับอันนี้ผมไม่รู้เลยอะมันถาวรเลยเหรอ คือมันเป็นรถโลบ้านเนี่ย มันเป็นรถธรรมดาปะ เหมือนตรงนี้จะเป็นกระดาษหลักนะครับ เนี่ยกระดาษเซ็นเตอร์น่าจะเป็นกระดาษหลักตรงนี้ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคนไม่มีนะครับ ตอนนี้มันกี่โมงวะ ตอนนี้มัน9โมงเองนะครับ ชึบ เนี่ย ตอนนี้มัน9โมงคนออน200เองนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไม คนดูน้อยๆ ปกติคนแบบแน่นนะครับ ถ้าเป็นช่วง peak time เนี่ย แต่พอดีว่า นี่มันเช้าเกิน อาจจะเช้าเกินไปก็ได้ โอเค ที่นี่เขาฟาร์มอะไรกันครับ
ไหนส่วนใหญ่ก็รอบเมืองครับ
รอบเมือง อ๋อก็คือรอบเมืองธรรมดาใช่ไหมครับ
อือฮึ เอ้ย ใช่ครับใช่อันนี้ขอถามหน่อยได้ไหม
ครับ
เอา whitelist เรากรอกไปเมื่อวานเหรอ
ใช่เหมือนจะไม่นานนะครับจำไม่ได้นะครับ มัน
อ๋อไม่ใช่เมื่อวานใช่ไหมแต่ว่า
จะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เหมือนจะโหตั้งแต่ก่อนประเทศจะเปิดนะครับ
อ๋อ
แค่เพิ่งได้เข้าเฉย
อืม อืมอืม โอเค
ส่วนใหญ่เขาทำรอบเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
เขายังขับ R32 นะ หรือว่าเป็น R32 ที่เขาซื้อเองก็ไม่รู้นะ โอเค ค่อนข้างสวยนะครับ แต่มันไม่ค่อยมีคนให้เราคุยนะครับ เพราะ ผมมาเช้าเกินเว้ย ไปฟาร์มดีกว่า ถ้างั้นอ่ะ ต้องลองไปฟาร์มนะครับ ถ้าจะไปฟาร์มเหรอ
พี่คะไปด้วยได้ไหมไป
อะไรนะ
ส่งพาวไปพาไปพาวได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ได้
ครับอันนี้มีคนไปด้วยหรือเปล่า
ไม่มีครับ ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ๋อคือพี่สาวมานานนะครับ
เพิ่งมาครับ
อุ้ยดูดิ ดูมีม้าขึ้นแบบนี้เลยเหรอ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ คือ ผมว่าจะลองฟาร์มมาครับ ผมว่า พี่สาวเคยลองฟาร์มไหมครับ
เออลองฟังราคาฟาร์ม อันนี้มี auto หรือเปล่า
auto มันฮะ มันหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับ
อ๋อ auto มันคือมัน donate ข้างนอกค่ะน่าจะมีสิ้นเดือนนะอีกทีหนึ่ง แต่ว่าฟาร์ม
อ๋อ
ถ้าแนะนำให้ฟาร์มข้าวขายค่ะรวย
อ๋อฟาร์มข้าวขายรวยใช่ไหมครับอ๋อคือถ้าฟาร์มปกติก็คือมันไม่
ใช่ครับ
auto ถูกไหมครับ ถ้าฟาร์มรอบเมือง
ใช่ค่ะเออไม่มี auto เลยครับแต่ว่าเราต้อง ticket ข้างนอกอะที่ซื้อมันเป็นกาชา กาชาแพ็ค
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
โคตรดีอ่ะ อันนี้คือ F5 ระบบ AirDrop กรอกโค้ดนะครับ ไอเทมหมดอายุ เช็คไอเทมหมดอายุ ไม่มีไอเทมเช่า ก็คือเหมือนเมื่อกี้แหละ เหมือนกดเมื่อกี้แหละ แต่แค่ อันนั้นเป็นเมนูเร่งรัด กิจกรรม Bomberman นะครับ skin อาวุธหรอ อ๋อ ใบแจ้งหนี้ ก็คือเอารถเข้าได้เก็บรถ มีให้เลือก channel ฟาร์มด้วยเหรอ ว้าว channel หนึ่งนี้คนเยอะที่สุด ไหน โอ้ auto farm ไปขึ้นบนหัวแบบนี้ ส่วนคนไม่มี auto ก็คืออันนี้คือเขาเก็บเสร็จแล้วหรือเปล่า คือต้องเก็บอย่างนี้เหรอ โอ้โห กด K เพื่อเบิกรถ โอ้ก็คือกด K ปั๊บรถเบิกเลย อุ้ย ระบบดีจัด กด L เพื่อเปิดท้ายรถนะครับ L คนไม่มี VIP อ๋อ คือต้องมี VIP เนาะ โอเค คือย้าย channel แล้วมันมี auto ป่ะ อ๋อเนี่ยมันก็เก็บ auto ไม่ใช่หรอ หรือว่ามันเป็นเฉพาะผู้เล่นใหม่หรือเปล่า เกี่ยวปะเนี่ย เนี่ยมันก็วิ่งไปเก็บเองนะ นี่ผมไม่ได้กดเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมใช่ปะ เอามันก็ auto ไม่ใช่หรอ เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่เนี่ย auto farm คืออะไรวะเนี่ยแล้วคนเมื่อกี้เขาบอกว่ามันไม่ auto คือผมโดนหลอกเหรอ แต่มันเก็บได้ทีละชิ้นเองเหรอ ผมว่าถ้ามี auto อาจจะเก็บได้ทีละ2ชิ้นนะ ผมดูทรงแล้วนะ ใช่ปะ อย่างที่เขาพูดอะ ไม่งั้นเขาจะมีไว้ทำไมถูกปะ เนี่ยมันเก็บได้ทีละชิ้นโอ้ย แต่หมูเขาน้องหมูเขาน่ารักนะ ดูดิ น่ารักปะ ดูดิมีน้องหมูขี่รถอะแล้วเขาน้องหมูขี่รถรอบฟาร์มเห็นปะแล้วน้องหมูยืนอยู่อุ้ยน่ารักอ่ะ ผมชอบอะอะไรแบบเนี้ย อุ้ยดีจัดเลยอะเฟี้ยวจัดเลย อุ้ย อันนี้คือกล้วยเหรอ ดูต้นมันดี อย่างน่ารักอ่ะ ย้าย channel ก่อนฟาร์ม โอเค เหมือนเดิมนะครับ เข้า channel โอเค แล้วเก็บกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ใบค่อนข้าง โอ้ มี4ใบนะครับ เหมือนเป็น4แฉกนะครับ แล้วก็มีกล้วยอยู่ แล้วก็มีตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย ดูดิ มีกล้วย มีลูกกระตาด้วย มีกล้วย มีลูกกระตาด้วย มันยิ้มด้วย ดูดิ เห็นไหมข้างต้น เห็นหรือเปล่า หุ้ย ทำเป็นเล่น แล้วก็มีเหมือนเป็นลิงนะครับ น่าจะเป็นลิงนะ น่ารักจัดเลยว่ะ เขาทำโมเดลออกมาน่ารักจัดเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ น่ารักจัดเลย ต่อไปนะครับ หลังถัดจากกล้วยรู้สึกจะเป็นกะหล่ำปีนะ โอเค ดูดิ เนี่ย พอกดอะไรไปอย่างเงี้ย คือมันขึ้นเลยนะ เนี่ย แบบ เนี่ย อะไรที่สำคัญสำคัญเห็นไหม mark ไว้ด้านบนเห็นปะ เห็นปะ กดเลือกได้ มันจะขึ้นนะเห็นไหม landmark อย่างเงี้ย อ่ะ เห็นปะ พาวอย่างเงี้ย มันก็จะแบบใหญ่ขึ้นมาเห็นปะ หน่วยงานเห็นไหม คือมันเฟี้ยวอ่ะ ง่ายๆเลย เฮ้ย ทำไมสถานีตำรวจตรงนั้นหรอ เอาดีสถานีตำรวจอยู่ริมเลเหรอ อ๋อ เพราะว่ากระดาษที่นี่มันกระดาษหลังมันอยู่ตรงกระดาษกลางถูกปะ โอ้แล้วริมเลมันเลยเป็นแล้วทำไมสถานีตำรวจอยู่ริมเลวะ อุ้ยเดี๋ยวฟาร์มรอบเมืองเสร็จเดี๋ยวเราไปดูกันปะ ไม่เคยเห็นเลยผมไม่เคยเห็นสถานีตำรวจอยู่ริมทะเลเลยนะ นี่ผมพูดจริงๆ ผมไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เล่นมากี่ปีวะโห5 ปีอะ ผมยังไม่เคยเล่นประเทศไหนที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่สถานีตำรวจอยู่ตรงนั้นอะเฮ้ยผมอยากเห็นว่ะมันน่าจะสวยอะ มันน่าจะแปลกใหม่น่าดูนะครับ โอ้ย ต้องสำรวจเลยอะโหดีจัดอะดีจัดเดี๋ยวไปขอเก็บกล้วยก่อนละ <laughs> อีกยาวไกลเลย แค่เติมน้ำมันอะถูกปะล่ะ ครับ อันนี้คืออะไรอะ อันนี้คือ โอเค ผมมาลืมทุกทีเลย channel เนี่ย ไม่ชินยังไม่ชิน อันนี้เหมือนจะเป็นข้าวนะครับ มี โอ้เป็นข้าว มีตัวอะไรอยู่ด้วยอ่ะ คือหนูเหรอ หนูถือข้าวอ่ะ ดูดิ เป็นหนูอ่ะ ถือข้าวเล่นอยู่อ่ะ โยกด้วย ตัวโยกด้วย มันน่ารัก ข้าวนะครับ ข้าวแพ็คนะ โอเค ไปครับ เก็บยาวๆ อีกจุดหนึ่ง แล้วก็ อุ้ย ผมลืมกระหล่ำ โอ้ ผมรีบจัดเลย ผมลืมกระหล่ำ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราวนกลับไปนะ มันไม่งั้นมันจะเอาไปคาแพ็ครวมไม่ได้อะดิ คือมันไม่ครบทุกอย่างไง เดี๋ยวผมวนกลับไปเอากระหล่ำนะครับ เดี๋ยวฟาร์มข้าวให้เสร็จก่อน ไป let's go วะ <coughs> เมื่อกี้เขาเกือบแซงผมเลยนะ ทำเป็นเล่น อันนี้คือกระหล่ำนะครับ โอเค มาย้าย channel ลืมตลอด ขอดูหน้ากระหล่ำหน่อย กระหล่ำปีมันจะมีกระหล่ำ แล้วก็มีกระหล่ำหัวม่วง มันก็จะเป็น ผักกระหล่ำที่แบบแกะออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีแกะ ผักกระหล่ำที่แกะออกมาแล้ว แล้วก็มีแกะ โอเค <laughs> แล้วก็มีดิน อะไรอ่ะ กระหล่ำที่แกะออกมาแล้วเห็นไหมแล้วก็เลยมีแกะอยู่ข้างๆไง เออว่ะผมว่าเป็นไปได้นะตามทฤษฎีแล้วเนี่ย เพราะไอ้กระหล่ำที่มันอยู่ด้านหน้าเห็นไหมมันเป็นลูกๆใช่ปะแต่กระหล่ำที่มันอยู่ข้างๆแกะเพราะอะไรเพราะมันมีแกะ มันเลยออกมันเลยโดนแกะ นั่นแหละเข้าใจปะเข้าใจที่ผมพูดปะ มีใครเข้าใจไหมครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหม รู้ผมพูดงงวะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเก็บกระหล่ำกันมีอีกหลายอย่างเลยที่เราต้องไปสำรวจกันนะครับ โอ้เดี๋ยวเราต้องกลับขึ้นไปแล้วก็ไป แครอทเหรอโอ้แครอทนี้เป็นกระต่ายอยู่แล้ว 100% ไม่ต้องเดาเลย ไปครับ let's go เฮ้ยเผื่อใครไม่รู้นะอันนี้พูดจริงๆ คือลองไปเล่น Minecraft ได้ครับหมูมันกินแครอทจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลยแบบสาระเลยอ่ะ โอเค แต่อันนี้มันเป็นกระต่ายครับตามหลักการนะก็ต้องแบบเน้นกระต่ายไว้ก่อนเพราะกระต่ายมันเป็นสัตว์หลักนะครับที่แบบกินแครอทอ่ะ อุ้ย น่ารักอยู่นะอันนี้ ไหนดูซิขอดูใกล้ๆหน่อย ชึบ อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ ดูดิมีตัวเล็กด้วยเหรอ ดูดิมันมีตัวเล็กๆด้วยเหรอ อุ้ยมันมีตัวใหญ่ว่าน่ารักแล้วนะคือมันมีตัวเล็กๆวิ่งรอบด้วยเห็นปะแล้วก็มีตัวเล็กกระโดดด้วยบนอ่ะโอ้ยน่ารัก เขาทำมาโคตรดีเลยนะเว้ยที่เนี่ย ใครที่แบบชอบอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้มาเล่นได้นะครับ ระบบโอเคอ่ะแบบทุกอย่างมันแบบทันสมัยครับแล้วก็ UI ก็ยังแบบน่ารักอ่ะ คือมันดีไปหมดเลยครับ แล้วเพิ่งเปิดใหม่ด้วยก็ของตามทันอยู่แล้วครับ ลองมาเล่นกันได้ครับของตามทันแบบอยากตามของทันไม่อยากแบบไปเล่นแล้วเริ่มแบบประเทศใหญ่ๆบางประเทศเขาแบบเขาเปิดมานานเนาะมันแบบตามของไม่ทันที่นี่แหละครับประเทศใหญ่ ผมบอกเลยว่าคนเล่นโคตรเยอะ peak time แบบ peak time เต็มอ่ะ1,600 1,600กว่าอะไรเงี้ยเต็มตลอดนะครับก็ แต่ผมรู้สึกว่าการกด delete นี่มันค่อนข้าง delay นะ ได้ยินเสียงปะผมกดไปตั้งนานแล้วนะแต่มันเพิ่งขึ้น ค่อนข้าง delay เลยนะอันนี้ไม่รู้เป็นที่ผมหรือเปล่าหรือว่าเป็นทุกคนนะอันนี้ผมไม่ชัวร์เลยแต่ผม delay นะ เกียบปะ ตัว ฟึบ อุ้ย คืออะไรอ่ะ หมี่เหรอเมื่อกี้ โอเคเลือก channel นะครับเหมือนเดิมโอเคเกือบลืม อุ้ยมันคืออะไรอ่ะมันมี jelly bear เลยอ่ะ อันนี้เป็นแตงโมนะครับเหมือนจะเป็น จุดสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะจุดสุดท้ายแล้วเอ้ามีสตรอเบอรี่อีกเหรอ โอเคเดี๋ยวมีสตรอเบอรี่อีก ผมนึกว่าจุดสุดท้ายแล้วแล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอเค process รวม อยู่ที่เดียวกันกับไอ้นั่นอะจุดขายของ64อะ โอเคครับขอดูแตงโมหน่อย ผมยังไม่ได้เห็นเลยยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย แตงโมมี3ลูกมีตัวอะไรอะ แมวเหรอ มีแมวอยู่บนแตงโมนะครับเฮ้ยปิกาจู เฮีย มีปิกาจูเกาะอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แมวมันปิกาจูเลยเนี่ย เฮ้ยแตงโมเมื่อกี้มันเหมือนมีเพิ่มมาอีกลูกหนึ่งแปลกๆบินไม่เนี่ยอันนี้ เหมือนมีเพิ่มมาอีกลูกหนึ่งอะ แปลกๆว่ะ โอเคครับแตงโมน่ารักมากครับผมบอกแล้วว่า UI ที่นี่น่ารักทุกอันนะครับการันตีเลยการันตีจากคนขี้เกียจฟาร์มนะครับ โอเคครับไป ว่าจะเข้ากันน้ำจะหมดแล้วเนี่ยฟาร์มยังไม่ถึงรอบเลยนะว่าแต่ผมยืนเหม่ออยู่ตอนเก็บหมูอ่ะผมเหม่อไปพักนึงอยู่เหมือนกันไปกินข้าวนะครับ ก็จริงๆน่าจะได้รอบนึงรอบกว่าแหละ โอเค แป๊บเดี๋ยวเก็บแตงโมก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปสตรอเบอรี่กันน่าจะจุดสุดท้ายแล้ว คือผมขับรถอยู่เนี่ยตอนแรกผมก็แบบไม่ได้สังเกตหรอกผมก็เห็นว่าเอ้ยด้านในมันก็ไฮเทคดีต้องสังเกตอะไรไหมครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ความเร็วด้านล่าง181แต่ดูเลขไมล์บนรถ114ผมโดนหลอก ไอ้เหี้ยรถปลอม ว่าทำไมมันช้า เนี่ยจริงๆมันวิ่ง100กว่าๆเองเนี่ย120โอ้โห ทำเป็นทรงจะ200ผมโดนหลอกครับฮัลโหล ใครก็ได้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือผมที เนี่ยมันวิ่งไม่ถึง130เลยมันจะมาทรง200อะไรนี่ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โดนหลอกครับโดนหลอกขายหน้านี้ ผมว่าแล้วทำไมรถมันอืดๆดูดิเห็นกันชัดๆ180กับ115นะ นี่คือหลอกกันนะครับ ผมเชื่อมั่นใน เลขไมล์รถอยู่แล้ว โดนหลอกครับ 100% อันนี้ โอเคจุดโพนะครับ มัวจะสนใจเลขไมล์ ลืมสตรอเบอรี่โอ้โห สวย กลับอีกแล้วคือดีจัดอะคือดีจัดอะแค่นั้นแหละ แก๊ปมาครับ let's go ก็น่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วขอดูหน่อย เป็นตัวอะไรอ่ะ อันนี้มันเป็นแกะอีกแล้วเหรอ อันนี้เป็นกระต่าย มันเป็นกระต่ายอ่ะแต่แค่มันใส่หมวกอ่ะ มันใส่หมวกอ่ะมันเป็นกระต่ายใส่หมวกสตรอเบอรี่อ่ะ กระต่ายใส่หมวกสตรอเบอรี่อ่ะใส่ชุดสตรอเบอรี่อ่ะ แต่บางทีมันเนี่ยมองด้านหลังเหมือนสตรอเบอรี่นะมองด้านหน้าเหมือนมะเขือเทศอ่ะ เอาพูดตรงๆมันเหมือนมะเขือเทศเลยมองด้านหน้าดูดิ มันเหมือนไม่ค่อยเหมือนสตรอเบอรี่เท่าไหร่เลยว่ะ เนี่ย เหมือนมะเขือเทศเลยอ่ะ แล้วยิ่งมีบนหัวเขียวๆนะเหมือนจัดเลย เดี๋ยวไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับ ใช้เวลาสักพักนึงเลย มันเก็บได้ทีละชิ้นนะครับ อุ๊ย หลอดข้าวมันกระพริบ คือมันมีเสียงแจ้งเตือนปะ ผมไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ดิ แป๊บนึงนะ หลังจากเราเก็บครบทุกอันแล้วเนี่ยครับ เราจะต้องเอามาที่โพรวมนะครับ ซึ่งที่โพรวมเนี่ยอยู่ ก็น่าจะเป็นจุดที่ทุกคนหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับ เป็น รูปนี่มันจะเป็นรูปโพครับ นั่นแหละ ก่อนถึงสถานีตำรวจนะครับ ก็อยู่ประมาณจุดนี้ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ หลายๆคนน่าจะชินแมปอยู่แล้วมั้ง ถ้าเล่นกันมานาน สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ก็ลองดูคลิปเก่าๆผมก็ได้ครับ มันอยู่ที่เดียวกับที่ขายของของ 64 บิตนะครับ แต่ที่นี่มันจะเป็นที่โพเขาจะ feel ไหม แล้วระบบเขาเจ๋งมากครับ มันมีรูปมีอะไรขึ้นด้วยเห็นปะ คือแบบโคตรดีอ่ะ ผมบอกเลยว่าแบบดีจัดๆนะครับ ผมแบบใครที่แบบกำลังหาประเทศเล่นอยู่ครับ ผมเคยเห็นมีอยู่นะว่าที่แบบมีคนคอมเมนต์ว่าเล่นที่ไหนดีครับ ผมอยากหาประเทศหลักๆอะไรเงี้ย ผมว่าที่นี่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับตอนนี้ โอ้ นี่คือเลเบลล่างเหรอ โอ้ย สวยจัด สวยจัด มีที่เก็บรถอยู่ด้านหน้าเลย เพื่อที่แบบจะไม่หน่วงนะ มันอยู่ด้านหน้าเลยอ่ะ คือถ้ามึงไม่เก็บมึงก็ไม่ใช่แล้วล่ะ อันนี้ตู้เซฟนะครับ เรามีกุญแจตู้เซฟอยู่7วัน อ๋อ เดี๋ยวต้องขึ้นตู้เซฟอยู่แล้ว เราใช้ไปเลย สร้างตู้เซฟ ชึบ อ่ะแน่ โอเค ผมแค่อยากจะเปิดใช้ไปงั้นแหละ จริงๆก็ยังไม่มีของอะไรจะเก็บหรอก ครับ ทั่วไปคืออะไรมั่ง กุญแจตู้เซฟใช้ของเหมืองทั้งหมดนะครับ โอเค ไม่ต้องไปทำเหมืองนะ ดูตรงนั้น กล่องตีอาวุธใช้ปูน10 ใช้ทองแดงนู่นนี่นั่น อ๋อ กุญแจคอนโด มีคอนโดด้วยวะ ก้อนแพ็คปูน อ๋อ พวกแพ็คปูนอะไรอย่างงี้เหรอ น่าจะแบบหาซื้อได้ปะ บูปิ้น อ๋อ มันติดร้อย มันติดร้อย มันใช้ stardust ปูน20 ก็ใช้ของไม่เยอะเลยนี่หว่า stardust เนี่ยน่าจะ อ๋อ rate 100ด้วย อ๋อ ของมันก็ไม่ได้หายากนี่หว่า มันหนักปูนนี่แหละ น่าจะเหนื่อยปูน แล้วพอเรามีบูปินอ่ะ อันนี้คือบูปินถูกปะ พอเรามีบูปินเราต้องไปตีที่ไหน อ่ะ สมมติเรามีบูปินแล้ว ฟึบ ด้านล่างไม่มีแล้วอ่ะ น่าจะต้องขึ้นด้านบนปะ อันนั้นมันแฟชั่นอ่ะ section 2 yeah section 2 yeah เฟี้ยวจัด เฟี้ยวจัด ดูดิมันมีขึ้นบอกเลยน่ะ ครับ ไอเทม ครับ แฟชั่น อ่ะ นี่ อัปเกรด ขีด weapon ใช้ปูน 20 XP 100 rate ติด 100% อ๋อ แต่ต้องมีบูปินด้วย โอเค แล้วก็มี อ๋อ มียันเวล3 อ๋อเหรียญไม่บอกอ๋ออันนี้แหละต้องมาสุ่มถูกปะ ต้องใช้กล่องตีอาวุธ10อ๋อใช้แพ็คไม้แพ็คทองอ๋ออ๋อเลเวลอาวุธนี่แหละเริ่มหนักถูกปะ ticket weapon อ๋อนี่คือเป็นไม้พูเวล1ได้ถ้ามี ticket น่าจะเป็นตั๋วที่แบบรับมาอะไรอย่างงี้ปะ น่าจะแบบไม่ได้หนักมากนะครับ หลักๆอ่ะต้องมีกล่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ craft ง่ายนะใช้แค่เหล็กเองเห็นปะ เหล็ก jade เพชร jade อาจจะ drop ยากผมดูทรงแล้วนะเพราะมันใช้ค่อนข้างแบบ ไม่ได้เยอะเท่าอันอื่นอ่ะแสดงว่ามันเป็นอะไรที่แบบ drop ยากจากเหมืองอะไรเงี้ย แต่ก็น่าจะมีโอกาส drop แล้วก็ที่ใช้เยอะๆอ่ะก็คือกล่องตีอาวุธกับไอ้อันเนี้ย stardust อะไรเนี่ย ซึ่ง stardust 1อันใช้ปูน100ปูน20เลยอ่ะ นี่แหละมันจะหนัก แล้วก็ บอไม่น่ามีอะไรน่าทำของเมืองมา อ๋อเศษ stardust แล้วเอามาจากไหนอะเศษ stardust อะ กล่องตีอาวุธก็ทำไม่ยากนะใช้แค่ปูน rate 100ด้วย เออมันไม่ยากอะต้องฟาร์มจริงๆอะนะ อาจจะต้องไปลงเหมืองหนักหน่อย โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับ เราลองฟาร์มมาแล้วก็ถือว่าโอเคอะ หลายๆอย่างคือแบบมันไม่ได้เหนื่อยมากเกินไปครับมันไม่ยากถ้าพูดตรงๆนะ หรือยังไม่มีวะ อ๋อยังไม่เห็นมีใครขับรถใหญ่ๆอยู่นะ โอ้แล้วอะไรอะลูกล้อมาเกี่ยวเสา เออบ้าปะเนี่ย โอเค ขอดูรถก่อนนะครับว่าตอนนี้มีรถอะไรแล้วบ้าง จักรยานมอเตอร์ไซค์ไม่เอาดิ โอ้มวลหมู่แบบนี้ผมมองยากจัดเลยวะ อันนี้เป็นอะไรฟูเรีย ฟูเรีย3 ล้านอะ ฟูเรีย3 ล้าน อันนี้ก็3 ล้าน 3 ล้านหมดเลยเนี่ย อันนี้4 ล้านด้วยซ้ำไป แพงจัด อ่ะอันนี้รถ80 โล100 โล ร้อยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน350,000 150 โลนะ น่าจะมีถึงแค่นี้นะครับตอนนี้ โอเค ก็350,000ได้150 โล โอ้ยโอ้ยโอ้ยชน อันนี้เป็นคาสิโนนะ ทำไมผมเก็บรถไม่ได้เนี่ย เอ้า คืออะไร ทำไมผมเก็บรถไม่ได้อะ เอ้า โอ้ คือแคส วู้